ได้เยือนครั้งหนึ่ง ซึ้งสุดใจหาใดเปรียบนั้น เดิมบางนางบวชสุพรรณสมลือกันนั่นคือถิ่นงาม
ตำบลยางนอน หนึ่งในสิบสี่ตำบลของอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลยางนอน ตั้งอยู่ในเขตหมู่ที่สองของตำบลยางนอน มีพื้นที่รับผิดชอบ สามร้อยห้าสิบแปดจุดสามสี่ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบหกจุดสองห้า ไร่ มีอาณาเขตทิศเหนือติดกับอำเภอเดิมบางนางบวชและตำบลโคกช้าง ทิศใต้ติดกับตำบลนางบวชและตำบลเขาดิน ทิศตะวันออกติดกับตำบลทุ่งคลีและตำบลเขาดิน และทิศตะวันตกติดกับตำบลนางบวชและตำบลเขาพระ จำนวนประชากรณปัจจุบันจากจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน แบ่งเป็นชาย สองพันสามร้อยห้าสิบหก คน หญิง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน รวม สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ ทำสวน ปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีภารกิจดูแลรับผิดชอบ ทั้งส่งเสริมและสนับสนุนสถานศึกษา สี่ แห่ง โรงเรียนระดับประถมศึกษา สอง แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สอง แห่ง วัด สาม แห่ง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลอีก หนึ่ง แห่งด้วยกัน ภายใต้การบริหารจัดการโดยนายมานุษย์กลิ่นน้ำหอม ทำหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบล พร้อมทีมงานบริหารและทีมงานสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลยางนอน นางพันธิราปานเพชร รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลยางนอน รักษาการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลยางนอน พร้อมคณะข้าราชการพนักงานและลูกจ้าง ที่พร้อมใจรับใช้พี่น้องประชาชนชาวตำบลยางนอน ตามแผนงานตามโครงการที่บรรจุไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่น โดยยึดมั่นถือมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส คุ้มค่า และสามารถตรวจสอบได้ ให้ความสำคัญกับกิจกรรมกับโครงการที่เกี่ยวข้องและสนองพระราชดำริของสถาบันพระมหากษัตริย์ อาทิเช่นโครงการอันเกี่ยวเนื่องกับโครงการเฉลิมพระเกียรติ โครงการกิจกรรมที่นำมาสู่ความผาสุกของพี่น้องประชาชนทั้งด้านสุขภาพและพลานามัย การกำจัดขยะมูลฝอย การป้องกันพิษสุนัขบ้า ไข้เลือดออก ด้านการศึกษาดูแลส่งเสริมและสนับสนุนตั้งแต่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนประถมศึกษาและโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา อีกทั้งกิจกรรมวันสำคัญ อาทิเช่นประเพณีวันลอยกระทง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ขุดลอกคูคลอง เพื่อระบบน้ำทางการเกษตร ซึ่งนับเป็นหัวใจสำคัญของการประกอบอาชีพของคนตำบลยางนอน ระบบประปาหมู่บ้าน ถนนทั้งลูกรังและคอนกรีตเสริมเหล็ก เพื่อการคมนาคมสัญจรที่สะดวกและบังเกิดซึ่งความปลอดภัย ศิลปะแม่ไม้มวยไทย อันเป็นศิลปะป้องกันตัวของคนไทยที่ชาวโลกยอมรับ องค์การบริหารส่วนตำบลยางนอนได้พยายามให้เยาวชนไทยทั้งในและนอกเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลยางนอน ใช้เวลาว่างมาเรียนรู้มาฝึกฝนศิลปะแม่ไม้มวยไทย เพื่อให้ห่างไกลจากยาเสพติด ให้เห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย และเห็นความสำคัญของศิลปะการต่อสู้ของคนไทย ท้ายสุดอาจมุ่งสู่การเป็นนักมวยอาชีพ สร้างรายได้อย่างมั่นคง และสร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้าน ให้กับชุมชน และจังหวัดสุพรรณบุรีสืบไป องค์การบริหารส่วนตำบลยางนอน ที่มีนายมานุษ กลิ่นน้ำหอม ทำหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบล พร้อมทีมงานกราบขอบพระคุณอำเภอเดิมบางนางบวช ขอบพระคุณจังหวัดสุพรรณบุรี อีกทั้งหน่วยงานภาคราชการและภาคเอกชน ตลอดจนพี่น้องประชาชนทุกเพศทุกวัย ที่ให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรมต่างๆ จนบังเกิดซึ่งภาพความสำเร็จให้เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรม นำมาสู่ความภาคภูมิใจของคนตำบลยางนอน องค์การบริหารส่วนตำบลยางนอนจะมุ่งมั่นพัฒนาด้วยความตั้งใจจริง ภายใต้ความซื่อสัตย์สุจริต ให้เกิดซึ่งความเชื่อถือ เชื่อมือ เชื่อมั่น และศรัทธา จากพี่น้องประชาชน คนตำบลยางนอน กราบขอบพระคุณจากใจ องค์การบริหารส่วนตำบลยางนอน
ในคุณธรรม ไทยก้าวนำเพราะธรรมปกครองของไทย